สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันเยอะมากชอบเชียร์บอลเชียร์บอลกับเรานะครับโปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และซับสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสนใจคลิกกันมาได้นะครับเราจะไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะสวอนซีเปิดบ้านพบสโต๊กซิตี้นะครับเจ้าบ้านสวอนซีอันดับสองสโต๊กอันดับสิบเก้านะต่างกันประมาณเจ็ดอันดับเองเจ้าบ้านเปิดมาตามทรงแหละนะเล่นดีกว่าช่วงหลังก็ต่อครึ่งลูกนะครับผลงานหกเกมหลังคู่นี้เจอกันมาสวอนซีนี่ชนะไปสองสโต๊กทีมเยือนชนะไปสามดูแลทีมเยือนดูเหลื่อมๆกว่านิดนึงนะฮะสวอนซีสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสามเสมอสามแพ้สี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็สิบเกมหลังบวกไปสองเองเสียไปถึงโอ้สี่ห้าเกมนะครับเสมอสามอัตราการบวกไม่ดีนะครับ ยี่สิบห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะสวอนซีในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะห้าเสมอสองแพ้ไปสามก็ในบ้านดูดีขึ้นนะตัวเลขสวยอยู่นะครับแล้วก็อัตราการบวกในบ้านบวกไปสี่เกมเสียไปห้าเกมเสมอหนึ่งในบ้านก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการบวกแต่ก็ยังถือว่าไม่เกินห้าสิบค่อนข้างเหนื่อยลุ้นนะฮะสโต๊กสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้าช่วงหลังบวกไปสี่เกมเสียไปหกเกมแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์การบวกแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองส่วนสโต๊กนะฮะเกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมบวกไปสี่เกมเสียไปหกเปอร์เซ็นต์การบวกสโต๊กแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังมองมองว่าสวอนซีเย่าเยือนไม่ดีแต่ในบ้านเล่นดีนะครับส่วนสโต๊กเนี่ยเย่าเยือนพอๆกันอ่ะ สี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอัตราการบวกก็เปิดมาตามทรงครึ่งลูกวัดใจไปดูราคากันหน่อยราคาสวอนซีต่อปป หนึ่งจุดแปดแปด นะถ้าต่อครึ่งลูกตามเนี่ยก็จะได้ สองจุดหนึ่ง นะผมว่าอยู่สวอนซีปปดีกว่าก็ได้ลุ้นกว่านะครับราคาไม่แรงเกินไปด้วยเชียร์เจ้าบ้านสวอนซีปปรับทรัพย์ฮะส่วนคู่ที่สองจะไปที่อังกฤษดิวิชั่นสองครับเป็นฮาร์ลีพูลเปิดบ้านพบนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับเจ้าบ้านฮาร์ลีพูลอยู่ที่ยี่สิบสองบนตารางคะแนนส่วนนิวพอร์ตเคาน์ตี้อันดับสิบเก้านะครับราคาเปิดมาที่ฮาร์ลีพูลต่อปปราคาก็ถือว่านิวพอร์ตต่อปปนะอันดับสิบเก้าต่างกันสามอันดับนะก็หกเกมหลังคู่นี้เจอกันมาแล้วนะนิวพอร์ตชนะสองฮาร์ลีพูลชนะสองมีเสมอสองถือว่าสูสีใกล้เคียงกันเลยนะครับผลงานเมื่อเจอกันมาฮาร์ลีพูลเจ้าบ้านสิบเกมหลังเย่าเยือนมีชนะสองเสมอสามแพ้ไปห้าเกมบวกไปสี่เกมเสียไปห้าเสมอหนึ่งเปอร์เซ็นต์การบวกไม่ดีนะครับเย่าเยือนส่วนฮาร์ลีพูลนะฮะสิบเกมหลังล่าสุดนี่ก็ ในบ้านชนะสองเองอะเสมอสามแพ้ไปห้าบวกไปสามเสมอสองเสียไปห้านะฮาร์ทลีพูลไม่ค่อยดีว่ะขอดูทีมเยือนนะ นิวพอร์ตเคาน์ตี้สิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสองเสมอเยอะเสมอไปหกแต่เสียแค่สองเกมไง บวกไปสี่เกมเสมอสองเกมเสียไปสี่เกมก็ดูทรงๆห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนนิวพอร์ตเคาน์ตี้เกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดเสมอเยอะอยู่เสมอไปห้าชนะสองแพ้ไปสามเกมเยือนเนี่ยบวกไปห้าเกมเสมอหนึ่งเสียไปสี่เปอร์เซ็นต์การบวกก็ดูสูงอยู่นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าทีมเยือนไม่ธรรมดาน่าเชียร์น่าลุ้นกว่านะไปดูราคากันอ๋อก็ถึงว่าต่อปปนะ ราคาเปิดมาทีมเยือนปป หนึ่งจุดเก้า ครึ่งลูกได้เต็มอือหือ ก็อยู่นิวพอร์ตทีมเยือนแล้วกันคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้มากกว่าสูงกว่านะครับจัดรีพอร์ตทันทีได้เลยนะครับทีเด็ดสองคู่วันนี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์นะครับสามารถสร้างรายได้ให้ท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสนใจคลิกกันมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ